13.4 การใช้งาน AI ในการจับภาพ สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับเราจะสอนแนวคิดที่ยากขึ้นมาเล็กน้อย เทคนิคที่เกี่ยวกันนี้นะครับจะเป็นการจับหาภาพ โดยการหาว่าภาพอยู่ที่ใด และการใช้ AI ในการประมวลผลภาพ การตรวจจับภาพ ถ้ามี Image Processing เราได้อะไรออกมาจากภาพบ้าง ตัวอย่างแรกสิ่งที่เรียกว่า Edge Detection เราอยากจะหารูปทรง เราสามารถตรวจจับออกมาได้ว่า ภาพนี้มี edge หรือมีจุดอะไรออกมาได้บ้าง โดยที่ Edge Detection จริงๆ แล้ว มันคือการทำ High Pass Filter นั่นเอง การ Filter Noise ซึ่งสิ่งที่เราได้คือ การทำให้สิ่งรบกวนนั้นหายไป ซึ่งเราจะใช้ Low Pass Filter เพราะว่าสิ่งรบกวนส่วนใหญ่นั้น จะอยู่ในรูปแบบของ High Frequency และเรานะครับก็สามารถทำให้ภาพของเราชัดได้ ผ่าน Sharpen Filter การที่ Input ของเราเยอะนะครับ เราจำเป็นจะต้องตรวจจับฟิลเตอร์พิเศษบางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยต้องทำความเข้าใจในลักษณะฟิลเตอร์ต่างๆ มาประกอบกัน เพื่อจะทำให้ระบบในการพิจารณา computer vision ของเรานั้น สามารถทำงานได้ดีขึ้น สามารถทำการค้นคว้าข้อมูลที่เราต้องการ หรือต้องการบอกไว้ว่า สิ่งที่เราใส่เข้าไปนั้น มันคืออะไรได้อย่างถูกต้อง ซึ่งถ้าเราดูโครงสร้างข้างในแล้ว มันคือการทับซ้อนกัน คูณกัน บวกกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรานำตัว Image Processing มาประยุกต์ผสมกับ Neural Network มันก็จะเกิดลักษณะที่ว่า Image Processing ที่ตัวฟิลเตอร์หรือ kernel ของเราทั้งหมดนั้น สามารถเรียนรู้ได้ เนื่องจากมีลักษณะที่คณิตศาสตร์เทียบเท่ากับโครงข่ายของประสาท แปลได้ว่าจริงๆ แล้วนั้น สมการทั้งสองอันนี้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเรามีทฤษฎีที่ทำให้โครงข่ายประสาทนั้นเรียนรู้ได้จากความผิดพลาด แปลว่าความผิดพลาดนั้น สามารถส่งข้อมูลกลับไปยังตัว Matrix หรือ Image Processing ของเราได้ทำให้น้ำหนักกับ Bias ของมัน ซึ่งคือค่าในตัวฟิลเตอร์เปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม และสุดท้ายนะครับเราสามารถนำเอามาประกอบกัน ให้กลายเป็นโครงข่ายประสาทขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า CNN หรือ Convolutional Neural Network ได้ โดยนำมาประยุกต์ใช้ในการหาให้ได้ว่า Input ของเรานั้นคืออะไร โดยที่วิธีการเรียนรู้แบบนี้ ง่ายเหมือนที่เราใช้โครงข่ายประสาทธรรมดา ก็คือการที่เราใช้เทคนิค Back Propagation ผ่าน Gradient Descent เมื่อทำการหา Error ของสิ่งที่เกิดขึ้น เรียนรู้และทำการแก้น้ำหนักกับ Bias ทั้งหมด ผ่าน Back Propagation และทำการ forward ไปเพื่อหา Input ใหม่ เพื่อดูว่าจะเกิดข้อผิดพลาดหรือ Error อย่างไร เรื่อง CNN นั้นลึกมากนะครับ พวกเราคงต้องหาเวลาศึกษาเพิ่มเติมจากเอกสารอ้างอิงในหนังสือนะครับ